เตรียมเปิดตัว iQOO U วัน ห้า จี สมาร์ทโฟนเกมมิ่งราคาประหยัดรองรับ ห้า จี เร็วๆนี้ ใช้ชิป Dimensity แปดร้อย พร้อมแบตชาร์จไว สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เตรียมเปิดตัว iQOO U วัน ห้า จี สมาร์ทโฟนเกมมิ่งราคาประหยัดรองรับ ห้า จี เร็วๆนี้ ใช้ชิป Dimensity แปดร้อย พร้อมแบตชาร์จไว สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น iQOO U วัน ที่เป็น gaming phone น้องใหม่ในราคาประหยัดของทาง vivo นั่นเองครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลว่าจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นอัปเกรดที่รองรับ ห้า จี ออกมาเพิ่มเติมที่ใช้ชื่อว่า iQOO U วัน ห้า จี ด้วยครับโดยแหล่งข่าวที่ต่างประเทศครับได้พบรายชื่อของสมาร์ทโฟนรุ่น vivo iQOO U วัน ห้า จี ที่มีเลขรหัสโมเดลว่า วี สองศูนย์หนึ่งเก้า เอ ได้ผ่านการรับรองจากทาง TENAA ของประเทศจีน พร้อมเผยดีไซน์ออกมาเหมือนกับรุ่น iQOO U วัน ที่รองรับ สี่ จี ทุกอย่างเลยครับ คือมีหน้าจอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าแบบ Punch Hole Display มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือที่ด้านข้างของตัวเครื่อง พร้อมฝาหลังเงางาม ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera โดยสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น iQOO U วัน ห้า จี มีสเปคตามนี้ครับ หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผล Octa-Core Processor ที่มีความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งคาดกันว่าเป็นรุ่น MediaTek Dimensity แปดร้อย ครับ แรมมีให้เลือก หก กิกกับ แปด กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หกสิบสี่ กิกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera ที่มีความละเอียด สี่สิบแปด ล้าน แปด ล้าน และ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนเกมมิ่ง iQOO U วัน ห้า จี จะเปิดตัวช่วงเดือนสิงหาคมครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ